นี่มีสีแดงแล้วก็ damage มหาศาล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ วันนี้เราจะมาวิวัฒน์แมวไข่ N101 แมวไข่ แมวไข่อยู่ไหน แมวไข่อยู่นี่ นี่ไง ไข่โบราณ N101 สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มาในรูปของไข่ คราบสกปรกเกาะอยู่ที่พื้นผิวของมัน มานานหลายปี และการสึกกร่อนเผยให้เห็นคำว่า N101 สลักไว้อยู่ในตัวมัน โจมตีเดี่ยว ไข่ซินาบ้า N101 สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มาในรูปของไข่สีแดง ที่ปรากฏให้เห็นสัญญาณอ่อนๆของสิ่งมีชีวิตข้างใน สร้าง damage มหาศาลต่อศัตรูสีแดง นี่มีสีแดงแล้วก็ damage มหาศาล ไม่มีร่างสาม เข้าไปวิวัฒน์ นี่ไง วิวัฒน์ได้แล้ว ขอครบแล้ว นี่ไงแมวส่งของ ปิ้ว นี่ไง แมว ร่างสาม แมวส่งของ แมวที่เทิดทูนชีวิตของคนส่งของ ที่มีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้ว ปัจจุบันคอยส่งสินค้าแตกหักง่าย สร้าง damage มหาศาลต่อศัตรูสีแดง เมื่อสังหารเบอร์ฮิมอส damage มหาศาล พื้นที่ระยะไกล เมื่อสังหารเบอร์ฮิมอส เป็นสีแดงเหมือนเดิม เนี่ยมีแมวสีดำออกมาด้วยเนี่ย แมวดำๆออกมาจากกล่องมันเนี่ย เอาไปลองใช้ดีกว่า ซาฮารา มันวิ่งเร็วมากเลย มันแรงอยู่นะ มันแรงนะ มาตีซาฮาราตายเลย เอาอีกสักด่านละกัน ตายเลย งูไม่ตาย มันโจมตีระยะไกล ไม่โดนงูเลย โดนแหละ แล้วมันไม่ปล่อยอะไรออกมาบ้างเหรอ มันไม่เอาอะไรออกมาเลยอ่ะ เนี่ยมีตั้งเยอะแยะเนี่ย ไม่เอาออกมาสักตัวเลย เอามาแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ดีกว่า ตีปุ๊บมีช้างปั๊บ นางเงือกเดนมาร์ก ตีหมา หมาตายเลย ไหนช้าง ช้างมาแล้ว นี่ตัวเล็กๆนี่เต็มเลย จะโดนช้างไหมเนี่ย โอ้ย ช้างไปไหนแล้ว ช้างไปไหน ช้างหายไปแล้ว ช้างหายเฉยเลย ช้างหายไปกับตา ก็โอเคอยู่นะ ตีช้างตายเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย